สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ผมได้นำเอาบทความของดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรี จาก Facebook ของท่านมานำเสนอครับ ผมทำเพื่อประเทศไทย ผมไม่สมัครเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อครับ 1. เมื่อตอนผมได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ผมได้มีการระบายเจตนารมณ์ของผมไว้อย่างชัดเจนใน Facebook ของผมเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2565 ซึ่งในตอนจบผมได้เขียนหมายเหตุและขีดเส้นใต้ไว้อย่างชัดเจนว่า ขอให้ทุกคนโปรดทราบเจตนาบริสุทธิ์ของผมว่า การลาออกในครั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการประสานกับพรรคการเมืองอื่นๆจะได้มีพลังและประสิทธิภาพมากขึ้นในการเคลื่อนไหวแบบเงียบๆ เพื่อจะได้ตะล่อมให้บ้านเมืองเดินหน้าไปในทิศทางที่ผมว่าน่าจะปลอดภัยที่สุด โดยที่ผมไม่หวังอะไรเป็นการตอบแทนโดยส่วนตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดๆซึ่งผมเคยแจ้งความในใจส่วนนี้ให้คุณจุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ และคุณนิพนธ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ทราบแล้วเมื่อตอนที่ท่านทั้งสองมาเยี่ยมผมที่บ้านพักหลังการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดสงขลาและชุมพร 2. หลังจากลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เชิญผมไปพบและขอเชิญให้ผมเป็นที่ปรึกษาของท่าน หลังจากฟังความทุกข์ความห่วงใยที่ท่านมีต่ออนาคตของประเทศชาติแล้ว ผมก็รับปากตกคำที่จะรับตำแหน่งดังกล่าวเพราะเห็นว่าสุขภาพของตนเองยังพอจะไหวอยู่แต่มีข้อแม้กับท่านว่า ต้องเป็นตำแหน่งที่ปรึกษาที่ไม่มีเงินเดือน และแม้ว่าในคำสั่งแต่งตั้งจะระบุว่า ผมสามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้โดยการตั้งเบิกใช้งบประมาณโดยตรงจากสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ผมก็ได้ประกาศต่อหน้าสื่อมวลชนทุกแขนงในวันที่ผมไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติว่า ผมตั้งใจจะไม่เบิกงบประมาณแผ่นดินใดๆทั้งสิ้น ถ้าต้องเสียค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติหน้าที่การเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ก็จะจ่ายเงินส่วนตัว ผมขอรับใช้ชาติโดยไม่คิดผลตอบแทนทางการเงินใดๆจากพี่น้องประชาชนเลย ซึ่งผมก็ได้ปฏิบัติตนตามวาจาของผมตลอดมาจนถึงปัจจุบัน 3. ขณะนี้พรรครวมไทยสร้างชาติได้จัดทำบัญชีรายชื่อสำหรับผู้สมัครในนามของปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งต้องมีจำนวนไม่มากกว่า 100 คน ตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง ซึ่งท่านหัวหน้าพรรคคือคุณพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค ก็ได้กรุณาให้เลขาส่วนตัวโทรศัพท์มาเตือนผมว่า ท่านยังไม่เห็นใบสมัครการขอเป็นผู้สมัครในบัญชีรายชื่อของพรรคเลย อยากขอความกรุณาให้ผมช่วยส่งใบสมัครให้ท่านหน่อย ผมก็เรียนผ่านท่านเลขาให้ไปเรียนท่านหัวหน้าพรรคว่า ผมขอขอบพระคุณที่กรุณาให้ความสำคัญแก่ผม แต่ผมไม่ต้องการตำแหน่งใดๆอีกแล้วในชีวิตที่เหลือ ผมเคยมีมาพอแล้ว แต่ที่ยังหยุดไม่ได้ ก็เพราะผมอยากเห็นประเทศไทยมีรัฐบาลที่ประกอบด้วยคนดีๆ ไม่ขี้โกง ไม่ปากอย่างใจอย่าง เพื่อจะได้ทำให้ชาติของผมได้เดินหน้าไปด้วยความปลอดภัย มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ผมต้องการเพียงเท่านั้นจริงๆครับ ผมเป็นคนรักษาสัจจะ ไม่พูดอย่างทำอีกอย่าง เหมือนหลายคนที่ผมรังเกียจยิ่งนัก 4. จึงกราบเรียนย้ำมาอีกครั้ง เพราะยังมีแฟนคลับที่ยังไม่เข้าใจ อาจจะไม่ค่อยได้ติดตามข่าวที่ผมให้สัมภาษณ์ จึงมีหลายคนยังโทรศัพท์มาถามว่า ผมจะได้ลงบัญชีรายชื่อในลำดับที่เท่าใด ขอย้ำว่าไม่ต้องมีชื่อผมในบัญชีรายชื่อหรอกครับ กรุณากาบัตรให้ผู้สมัครสสในนามพรรครวมไทยสร้างชาติ และกรุณากาบัตรให้แก่พรรครวมไทยสร้างชาติเถอะครับ เพื่อว่าประเทศจะได้มีนายกรัฐมนตรีที่มีมือสะอาด คิดดี ทำดี พูดดี คบคนดี ไม่โกงไม่กิน ไม่โกงทั้งครอบครัว ทั้งเมียและลูก ได้นายกเป็นคนดีอย่างนี้ก็พอจะสบายใจได้ครึ่งหนึ่งว่า ท่านจะสามารถป้องกันและปราบปรามทุจริตได้พอสมควร เพราะยังมีการกระทำทุจริตกันดาษดื่นในหมู่นักการเมืองเลว และข้าราชการชั่วในทุกระดับของการใช้อำนาจ ผมขอฝากความหวังของประเทศไว้กับแฟนคลับทุกท่านครับสำหรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ